รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
การบ้านเสร็จแล้วเหรอเต้
เสร็จแล้วครับ
แล้วทำไมไม่อ่านหนังสือทบทวนล่ะ เต้ต้องสอบเรียนหมอให้ได้นะ เพราะมันเป็นอาชีพที่มั่นคง
ไม่ต้องเป็นหมอก็มีอาชีพอื่นที่มั่นคงนะครับพ่อ
หยุดเลยนะ ไม่ต้องมาเถียงพ่อ เต้อยากลำบากอย่างพ่อหรือไง ไปอ่านหนังสือเลยไป
เองจะเลิกเล่นไม่ได้นะเต้ อีก2 วันก็จะเข้าแข่งขันแล้ว
แต่ผมไม่มีเวลาฝึกสิพี่ พ่อผมไม่อ่านหนังสืออะ
เองก็หาเวลาฝึกสิวะ มาฝึกที่นี่ก็ได้
ไม่ได้หรอกพี่ พ่อผมหวังกับผมมากนะ อยากให้ผมเป็นหมอ
เอ๊ะเอาไงดีวะ สวัสดีครับอาต้นครับ
อ้าวแป๊ก
ครับ
มาหาเต้เหรอ
วันนี้จะมารับเต้ไปติวคณิตนะครับ ได้ข่าวว่ามันอ่อนคณิตมากเลย
ช่วยติวหน่อยนะ
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหารับรองว่าสอบได้หมดแน่นอน
พ่อครับ พ่อ ได้ชนะการประกวดการแข่งขันน่ะได้ที่หนึ่งเลยนะครับพ่อ และได้ไปแข่งต่อในระดับประเทศเลยนะครับพ่อ
นี่แกจะไม่เรียนหนังสือแล้วเหรอ แกอยากเป็นนักดนตรีนักใช่ไหม แกอยากอดตายนักใช่ไหม ออกมาเลย ไปไหนก็ไป
พ่อ
พ่อครับ อ้าวเต้ ถ้าพ่อหาเงิน100,000ไปไกล่เกลี่ยหนี้พ่อไม่ได้ ธนาคารเขาต้องยึดบ้านเราภายใน60 วันนี้นะลูก
คุณพ่อครับ พ่อไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละครับพ่อ ตอนเนี้ยเต้ได้ชนะการประกวดดนตรีในระดับประเทศเลยนะครับพ่อ และที่สำคัญเนี่ย เต้ได้รางวัล100,000 บาทด้วยนะครับ พ่อเอาเงิน100,000เนี่ยไปใช้หนี้เลยนะครับ เต้ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายเพลงชื่อดังเลยนะพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะเลี้ยงพ่อเองครับผม
เป็นธรรมดาของพ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความปรารถนาดีกับลูกหลาน ก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต มีชีวิตที่ก้าวหน้า มั่นคง เขาก็อาจจะวางแผนให้กับลูกหลาน การวางแผนนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าก้าวล่วงไปถึงขนาดว่าไปกดขี่หรือไปบังคับ หรือคาดหวังกับลูกหลานมากเกินไป ถ้าความคาดหวังนั้นตรงกับความถนัดและความชอบก็ดีไป ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ลูกหลานจะมีความกดดันเกิดความเครียด บางคนเกิดความกดดันขนาดที่เรียกว่า เห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่า หรือว่าเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยน่ารำคาญ วางแผนให้กับลูก วางได้ แต่ถ้าลูกไม่เป็นอย่างที่เราวางแผนเอาไว้ เราทำใจได้แค่ไหน ลูกอาจจะไม่เป็นหมอ แต่ขอให้เขาเป็นคนดี ให้เขามีศีลธรรม มีความซื่อสัตย์อดทน มีน้ำใจ มีจิตใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างนี้น่าจะดีกว่าไหม ถ้าเขาเป็นหมอก็จะเป็นหมอที่ดี ถ้าเป็นช่างจะเป็นช่างที่ดี ถ้าเป็นนักดนตรีจะเป็นนักดนตรีที่ดี สร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคม สร้างคนให้เป็นคนดี ดีกว่าบังคับให้เขามีอาชีพอย่างที่เราคาดหวัง